พี่น้องสมาหลายค่ะจะคอกนี่
บ้านนี้ อีฝนคือกันอีพ่อยอีแดงบอกบอนบอกเตอร์
แนนเอียด นี่ เนียนไข่ตั๊กแตนเด้อพี่น้องนี่วิธีเก็บ
ไปก้อยอันนี้ไว้ อืม
เก็บแบบนี้หลังจากเขาเอามาจากกระบะทรายแล้ว อันนี้คือขุยบักพร้าวขุยบักพร้าวนี่ก็ไปใส่น้ำซะก่อน
ใส่น้ำแล้วนี่ก้อยแล้วแล้ว
ใส่น้ำแล้วจังสีมาอัน
มาโรยหน้าโปกไว้
เอามาโรยหน้าอ่ะเอาโรยบัน นี่ อันนี้ขุยบักพร้าวเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นดินทรายเนาะ
แม่น
ข้างล่างเป็นดินทรายพี่น้อง
ตำดินทรายแน่น
จ้า
เอาไข่มาห้อย
ตำดินทรายแน่นๆแล้วก็เอาไข่ตั๊กแตนลง สุดท้ายก็ปกด้วย ขุยบักพร้าวเนาะ
บักบอนคอย
พามาเบิงตั๊กแตนอีกแล้วพี่น้อง
เขา เดี๋ยวสิ เราคือฟังคือหยัง
อ่อนซ่อนหลายตั๊กแตนไข่แล้ว
คักแล้วนอกข่อยก็เลยเว้า นี่ล่ะลูกหลานพ่อแม่สูบ่ตายแต่ว่าสูเป็นกำพร้าอยู่น้ำย่ายโลด
มึงเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องจะมาหลายค่ะจะคอกนี่
บ้านนี้ อีฝนคือกันอีพ่อยอีแดงบอกบอนบอกเตอร์พ่อแม่บ่ตายจักคน
แนนเอียด นี่ จับกันเป็นคูคูมันกำลังไข่แล้วพี่น้อง
อยู่น้ำกันนะสันดอก บ้านเจ้าว่า
ไข่แล้วโค้มกัน
บอกฝนว่าไงให้สูจื้อเอาให้สูเป็นคนคันไปเลี้ยนก็ให้ตั้งใจเลี้ยนทางคู่สอนข่อยว่าจังซี่ล่ะ
โอ้โหตอนซ่อนคักแต่พี่น้อง
อย่าสิปึกคือหมวดแม่โลดข่อยว่า
นี่ อืม
ทางอีฝนโอ้ยสิจำเอาคือคำแม่ยายบอกอยู่ดอกโลด
นี่
เพราะว่าพอฝนกับแม่จะก็เป็นจังได
ตั๊กแตนปลาทั้งกาพี่น้อง
นอนเว้น ฝนไงถึงมาสิฝนสิไปหาเงินมาอันเฮ็ดเฮียนมองแม่ยายปันให้นั่นล่ะมองอันมองพ่อ
เพิ่นโค้มกันเพิ่นไข่แล้ว อันนี้อัน กระบะ กระบะทรายพี่น้อง
มองอันปลูกมันนั่นล่ะ
กระบะทรายเอามาไว้ให้เพิ่นไข่
โอ้ยข้าไปแล้วยาย
เพิ่นกำลังไข่โค้มกัน
ไปแม่เดี๋ยวไปแหงได้บ้าน
ยายแต๋วสิเอาไข่จักชุดนี่ อืมเพิ่นสิเอาชุดเดียวพี่น้อง มึงเนี่ยเบิ่งเพิ่นโค้มกันเนี่ยล่ะ
นี่ดิ
โอ้ยพี่น้องตาอ่อนซ่อน
เอาเบ้าจะไม่คืออีใบเนาะบาทเนาะ
เลี้ยงทุกเฮียนพี่น้องเอ้ย
อีใบกระเทิงลงเฟซลง้ไล่เรา
เลี้ยงนี่โอ ย เลี้ยงทุกเฮียน
อืม
เฮียนละสองคอกสามคอก
อืม
กันมันหลายกันเฮากินเหลือเฮาก็เอาไปขายพี่น้อง
อืม
เอาไปขายกิโลละสี่ร้อย
เอิ้นพี่น้องมาเบิงมาซื้อแน่
จ้า กิโลละสี่ร้อยเอาไปขาย แต่ว่าคัน อันคันมันหน่อยคันมันบ่หลายเฮาก็กินในครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้อง บางแน่พี่น้องตอนซ่อนกันนี่ ไข่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ซื้อ ตะกี้ตั้งแต่ใหม่ๆตั้งแต่เขาเจ้าเอามาใหม่ๆไข่ก็ ขีดละพันพี่น้อง เขาเจ้าขายกิโลละหมื่น ซื้อมาเพาะผู้ละขีด ลงทุนผู้ละพันเดี๋ยวนี้นี่ ไข่บ่จักอึดพี่น้องมันไข่หลาย แต่ละคอกนี่เก็บไข่ได้เป็นกิโลพุ่นเด้พี่น้อง คันแม่นได้ขายดีคือสมัย สมัยใหม่ๆสมัยเอามาใหม่ๆน่ะคันได้ขายกิโลละหมื่นเนาะโอ้ยรวยเลยพี่น้องเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ลดลงมาเหลือขีดละร้อยไข่ จากขีดละพันเหลือขีดละร้อยพี่น้อง คนเลี้ยงหลายคนเลี้ยงทุกเฮียนเนาะทุกครัวเรือน ครัวเรือนละสองขอกสามขอกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงคักเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตั๊กแตน มันเลี้ยงง่าย บ่ได้เอาน้ำให้กินดอกเพิ่นบ่กินน้ำได้ตั๊กแตนเนาะ น้ำก็บ่ได้กิน
เพิ่นกินแต่ใบอ้อย
เอ่อกินแต่ใบอ้อยกินใบหญ้า หญ้าเนเปียหญ้าหวานเนาะ
หญ้าใบอ้อย
อ่าใบอ้อยจังซี่แหละพี่น้องแต่ว่าแถวบ้านนี่
ถ่ายรูปน้ำแน่ถ่ายรูปใบอ้อยแน่แม่หลี
ตั้งแต่อันตั้งแต่อัน อันหมู่บ้านเฮานี่ชุมชนชุมชนแถวนี่ปกติเขาเจ้าก็ปลูกอ้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง เป็นอันเอิ้นว่าเป็นอาชีพเสริมนี่คือปลูกอ้อย บ้านนี้ก็มีเลี้ยงตั๊กแตนมากก็เอาอ้อยเจ้าของนั่นแหละพี่น้อง เอามาให้กินเอาใบอ้อยบ่ได้ตัดเบิดต้นเด้ไปลีเอา ไปลีเอาใบอ้อยมาให้กิน หาบ่ยาก อาหาร ถึงสิได้ขายขีดละร้อยทุกมื้อก็ยังถือว่าเป็นรายได้ดีอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็กิโลละโตมันนี่โตมันโตมันนี่ ตะกี้ขายกิโลละสี่ร้อยห้าสิบเนาะกิโลละสี่ร้อยกิโลละห้าร้อย เดี๋ยวนี้ก็บาง บางคอกเขาเจ้าก็ขายสามร้อยห้าสิบก็มีได้พี่น้อง บางคอกก็สี่ร้อยแล้วมึงเนี่ยตอนซ่อนกับมึงนี่ มึงนี่พี่น้อง ตอนซ่อนค่ะมึงนี่ มันขุ่นๆนึงดอกมันกำลังไข่กันอยู่ในช่วงนี้มันบ่ค่อยบิน ขณะที่มันไข่นี่ มันก็กินหญ้ากินอาหารคือเก่าเลยพี่น้อง ตัวแม่กับไข่ไปตัวผู้กับโค้มกันอยู่สิแหละพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ต้องขึ้นเดี๋ยวก็เลยพยายามถึงไปหาคอยเออเขาสิดึงเขา
ง่อยกันอยู่สิแหละ
ต้องคอยดีใคร เสียแขนเลย
เลี้ยงง่าย ขายง่ายพี่น้อง ก็ถือเป็นถือเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจ น่าน่าสนใจมากๆเลยล่ะพี่น้อง เลี้ยงได้ ผู้ใดบ่ค่อยมีเวลาก็เลี้ยงได้พี่น้องเอาหญ้าไว้ให้กินแล้วก็เบิดมือเบิดเว้นล่ะ บ่ได้ดูแลยาก ปล่อยไว้จังสี่เลย ตั๊กแตนเด้อพี่น้องตั๊กแตนปาตะกา ปาทังก้าโมจีนคือพันธุ์เพิ่น พามาเบิ่งอยู่เรื่อยๆนี่แหละพี่น้องพามาอัปเดต นะ เอ็นไข่ตั๊กแตนเด้อพี่น้องนี่วิธีเก็บ
ไปก้อยอันนี้ไว้กัน อืม
เก็บแบบนี้หลังจากเขาเอามาจากกระบะทรายแล้ว เนี่ยเขาสิมาใส่กล่องจังสี่แล้วก็เก็บไว้แม่นบ่
เก็บไว้เอาไป
เก็บในตู้เย็นหรือเก็บข้างนอก
บ่เอามาอันอบข้างนอกก็ตาก้แดด
โอ เอามาอบข้างนอกเอาไปตากแดดมันจังสิบ่ไว้บ่
อืม แม่นตากจัก
เออมันจังสิอันนั้นขุยบักพร้าวเอาผสมขุยบักพร้าวพร้อม
แปดมื้อเก้ามื้อพุ่นละเออ
อืมแล้วก็แล้วก็ปิดฝาจังสิพี่น้องนี่ ปิดฝาจังสิยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเฮาก็เอาน้ำฉีดเนาะเอาน้ำฉีด
อืม ฉีดอยู่ตลอดนั่นล่ะคันมันกะว่ามันสิหน้าแห้ง
จ้ะ มันหนาแห้งเนี่ยก็ฉีดน้ำไปพี่น้อง อันนี้นี่ เอาไปเพาะบ่แม่นได้นิดหน่อยได้สองของก็ได้บุเนาะ อืมได้หลายได้นี่พี่น้อง อันนี้ไข่ตั๊กแตนพี่น้อง อันนี้คือขุยบักพร้าวขุยบักพร้าวนี่ก็ไปใส่น้ำซะก่อน
ใส่น้ำแล้วนี่ก้อยแล้วแล้ว
ใส่น้ำแล้วจังสีมาอัน
มาโรยหน้าโปกไว้
เอามาโรยหน้าอ่ะเอาโรยบัน นี่ อันนี้ขุยบักพร้าวเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นดินทรายเนาะ
อืมดินทราย
แม่น
ข้างล่างเป็นดินทรายพี่น้อง
ตำดินทรายแน่น
จ้า
เอาไข่มาห้อย
ตำดินทรายแน่นๆแล้วก็เอาไข่ตั๊กแตนลง สุดท้ายก็ปกด้วย ขุยบักพร้าวเนาะ
อืม
ขุยบักพร้าว
แม่น
จะมันดีเนาะเขาเฮ็ดมาขายเนาะยาย
อันผสมน้ำจักน้อยจ้ะ
เขาโบดมาก
อีหยัง
บ่นี่แม่เขาเฮ็ดมาขาย
ขุยบักพร้าวเขาเฮ็ดมาขายบ่
เออ
เออเขาเฮ็ดมาขายได้
ถุง
โอ
เป็นถุง
ละเศร้าบาท
้ สร้างว่าเด้
อืม
เขาบดเลย
อืม
นั่นเอาแล้วแล้วบาด
อัน
จ้ะอันนี้เรียบร้อย
เอาใส่อีกคมลงแน่นๆแน่ยาย
ว่าสิคมลงจังใดเนาะ
บ่
อืม
ถ้าจะให้มันบอกมาจักมือยังสิบอล่ะฮั่น
ห้วยว่ามันเอาไปอบว่ามันสิตากแดดไว้นี่บ่นเก็บทิบมือพุ่นละ
โอ้ไปตากแดดซะก่อนพี่น้องประมาณสิบมือเด้อ
แม่น
เดี๋ยวสิมานั่เบิงอยู่พุ่นคอกก็เตรียมไว้แล้วเนาะ
อืมแม่น
คอกเตรียมไว้แล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยว มันแตกจังใดจังมาเบิงพี่น้อง
แม่น